ช่วงนี้ร้อนมากครับลุงหนึ่งก็พาเพื่อนๆมา ให้น้ำไผ่ครับให้น้ำไผ่นะ เป็นไผ่ ซางนวลนะครับเป็นไผ่ซางนวลแล้วก็ไผ่ซางหม่อน ลุงหนึ่งปลูกไว้ทำชานะครับทำชา ทำชาใบไผ่แล้วก็ ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไผ่นะครับ ลุงหนึ่งก็ปลูกไว้นะ ก็เวลามันเดินเร็วครับ กลางคืนไม่ร้อนนะกลางคืนไม่ร้อนลุงหนึ่งก็ต้อง มาให้น้ำไผ่ตอนกลางคืนครับช่วง ช่วงกลางวันก็ให้น้ำมะนาว ให้น้ำมะนาวให้น้ำโกโก้ให้น้ำมะละกอ ก็สวนผสมผสานหลังบ้านครับมะกรูด มะนาวมะพร้าว แต่ยังส้มโอยังไม่มีนะ กลางคืนก็ เย็นๆสบายๆครับลุงหนึ่งก็ลุยป่านะปลูกป่าปลูกไผ่ ก็ ก็มีความสุขครับนะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ ตั้งเป้าไว้ก็คือตอนนี้ก็ปลูกเพิ่มไปสามไร่นะลุงหนึ่งปลูกไผ่เพิ่มไปสามไร่ตั้งใจทำชาใบไผ่แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับไผ่นะ ก็ทำถ่านชาโค หลายๆอย่างครับเพื่อนๆนะคอยติดตามลุงหนึ่งครับ ลุงหนึ่งฟาร์มโชคดีนะฟาร์มโชคดีก็ เป็นฟาร์มสเตย์คาเฟ่ด้วยครับมีพื้นที่นะในการ ตั้งแคมป์นะตั้งแคมป์นอนเล่นนะครับนอนเล่น เอ่อ จะปูเสื่อนอนหรือจะ ผูกเปนอนก็ได้นะครับ มาหากุ้งหอยปูปลาทำอาหารกันได้นะครับมี มีเป็นอาหารธรรมชาติครับอาหาร ที่อยู่กับธรรมชาตินะครับ ก็แกงส้มต้มยำครับแกงป่านะ มีบ่อน้ำอยู่สองบ่อครับพื้นที่ก็ประมาณเป็นไร่นะ สองบ่อรวมกันก็มี หรือว่าสามารถมาหา ข้าวปลาอาหารมาหุงหากินกันได้เลยนะครับก็ชวนเพื่อนๆนะครับชวนเพื่อนๆ ลุงหนึ่งก็ ลุงหนึ่งก็มีร้านกาแฟด้วยมีร้านกาแฟลุงหนึ่งนะครับแบม Bamboo Coffee นะครับ Bamboo Coffee มีมีกาแฟสดนะครับมีชามีกาแฟแล้วก็ มี มะนาวนะมะนาว มะนาวน้ำผึ้งนะมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างครับคอยติดตามลุงหนึ่งนะครับ